รับพานครูเราต้องมีศีลห้าข้อ ท่องศีลห้าพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา
เวรมณีอาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเม
รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ แล้วศีลแปดล่ะ เพิ่มเติมคืออะไรบ้างศีลแปด
อาพรัม
อธรรม
มัจจริยา
อภัมมจริยาก็คือเปลี่ยนจากข้อสามเป็นอภัมมจริยาคือ คืออะไร
การถือพรหม
เพศสัมพันธ์ รักษาพรหมจรรย์แล้วอะไรอีก ข้อหกคือ วิกา
วิกาลโภ
ชนา เวรมณีนะ คือการ
ไม่กินตอนหลังเที่ยงวัน
หลังเที่ยงวันนะ ก็คือทำได้เนาะฝึกได้เนาะแล้วก็อะไรอีกข้อเจ็ดอิตะ วาทิตะอ่ะ ชุดซาลีก็ไม่ได้นะ เพลงหรือว่าฟังเพลงดูดูสิ่งบันเทิงยั่วยุกิเลสยั่วยั่วยุอะไรเราก็ไม่ได้นะก็ต้องฝึกตัวเองนะ เวลาถ้าเกิดเราตั้งใจถือศีลแปดถ้าเราไม่ได้ไปวัด เราอยู่บ้าน เราก็ต้องไม่ดูโซเชียล ต้องพักพักเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดดูก็ต้องไม่เป็นข้าศึกไง ก็ต้องเป็นดูธรรมะดูอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ทำให้เราสงบนะ แต่ถ้าเกิดเราถือศีลแปดแล้วเราไปดูอาหารก็เกิดกิเลสอีกตบะแตกอีกใช่ปะ ทำให้จิตปรุงแต่งได้อีกจริงไหมความอยากใช่ปะว่าเอ้ยเรา พอเราถือศีลแปดเนี่ยมันอดยิ่งกว่ากินเจนะกินเจก็ยังกินได้ กินผลไม้ได้กินนู่นกินนี่ได้ศีลแปดนี่พอหลังเที่ยงวันไปแล้ว ห้ามกินเลยอย่างเงี้ย พอเราไปดูปุ๊บโอ๊ยน้ำย่อยร้องเลย ท้องร้องเลยเราก็อยากกินอย่างเงี้ย มันก็เกิดกิเลสไงใช่ปะ อ่ะแล้วข้ออะไรอีก ข้อแปดคือ
อุจจาสารณะมหาสย
ห้ามนอนฟูกนอน
อุจจาสายนามหาสายนาคือ
ห้ามนอน
ที่นอนนั่งโซฟาหรือว่าอะไรที่หรูหรา เราต้องนอน ไม่เกินกี่ แค่ประมาณนี้นะเออ นอนพื้นนอนเสื่อเนาะ ฝึกตัวเองได้ไหมไม่ต้องสบายไง
ได้
เราก็ต้องไปนอนเสื่อใช่ปะหรือที่นอนบางๆเมื่อเราไม่ได้ไปวัดเราฝึกที่บ้านได้ไหมพอเราไปฝึกที่วัดแล้วอะ นอนกับพื้นได้เนาะทำได้ไหมอย่างน้อยปีละ
สิบวัน
เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งไม่ถึงวันเนาะ พอสมมุติว่าวันพระสักเดือนหนึ่งเราอาจจะถือศีลอุโบสถอยู่กับบ้านได้ไหม วันหนึ่งเอ่อเดือนละหนึ่งวันได้ไหมหรือว่าถ้าเราไม่ได้ทำทุกเดือนเราอาจจะเดือนนี้สองวัน หรือสามวันที่เราจะไปวัดบ้างปฏิบัติที่บ้านบ้างทำให้ได้นะสะสมไปสะสมบุญได้นะนะสาธุสาธุ แล้วทานทานคือการให้ศีลคือการปฏิบัติอยู่ในศีลห้าข้อใช่ไหม แล้วก็การภาวนาคือการทำสมาธิเราปฏิบัติมาแล้วเนาะวันนี้เรารับศีลแล้วทำสมาธิแล้วแล้วก็ทานคือการให้เราก็ตั้งจิตในการที่เราน้อมบูชาความดีนะถวายบูชาแล้วก็วันนี้เรามีจิตเป็นผู้ให้ไงเราได้ถวายเครื่องสักการะเนาะใช่ไหมเนี่ยเราได้ทำบุญแล้วเหมือนกับการที่เราไปวัดเราไปทำบุญก็ถวายพระแต่นี้เราถวายเทพจริงไหมเราบวงสรวงถวายเทพเราก็ได้สร้างทานบารมีแล้วในการที่เราปฏิบัติเป็นข้อวัดประจำตนเองในการมีทานศีลภาวนาและถ้าเรา ต้องการยกระดับจิตเราให้สูงขึ้นในการมีบารมีเก้าประการในสิ่งที่พระมารดาได้มอบให้ทุกคนได้ตั้งใจปฏิบัติบารมีเก้าประการมีอะไรบ้างจำได้ไหม ที่อาจารย์พ่อได้บอกช่วงเช้า
ทานบารมี
อ่ะข้อหนึ่ง
ทานบารมี
ศีล
ข้อสองศีลบารมี ข้อสาม
เน
บารมี ข้อสี่
วิริยะ
วิริยะบารมี ข้อห้าขันติบารมี ข้อหกเมตตาบารมี
อืม
ข้อสัจจะบารมี ข้อแปดปัญญาบารมี ข้อเก้าทาบารมี
อ่ะในเข้าใจอ่ะสมมุติว่าอาจารย์แม่ถามว่า อ่า ปัญญาบารมีคืออะไร
มีสติมีปัญญา
ปัญญา มีสติ
มีสติในการเดินอะไรใช้สติ
ใช่
ปัญญาก็เกิดและบารมีก็เกิดผลใช่ปะทำให้เรามีปัญญาญาณถูกปะทำอะไรแล้วเราไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกเนาะใช่ไหมลูกแล้ววิริยะบารมีคือ
มันฝึก
ที่
ปัญญา
ใช่ค่ะสมาธิ
เราก็มีความเพียรแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเราทำได้ใช่ไหมก็ได้บารมีไหม
ใช่
ได้
อ่าแล้วขันติบารมีล่ะ
ความอดทน
อดทน ใจเย็นมี
เหมือนกันนะ
อดทนต่ออะไร
มีมีสติ
อดทนต่ออะไร
อดทนต่อความทุกข์ที่มี
เช่น อดทนต่ออะไร อดทนต่ออะไร
ต่อสิ่ง ต่อสิ่งยั่วยุ
สิ่งเยอะๆทุกอย่างไง
รอบข้าง
ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเราอยู่ในสังคมอดทนต่อคนที่ไม่ไม่ชอบเรามานินทาว่าร้ายเราเราต้องอดทนเราต้องไม่โกรธอ่ะอดทนได้ฝึกขันติละไม่ตอบโต้ถูกไหมทนเรื่องอะไรเราถือศีลกินเจอยู่ใช่ปะเรากินเจอยู่เราไปเจอปลาหมึกย่างของโปรดเลย เราต้องฝึกความอดทนความอยาก
ทนไม่อยู่
อดทนให้ได้อ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่งสมาธินั่งไป เมื่อยปวดหลังเราต้องอดทนไหมฝึกขันติไหมฝึกไหมเออ
อดทนค่ะ ฝึกต้องต้องอดทนค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อดทนหลายๆด้านขันตินี่คือเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งเลยนะใช่ปะมันจะช่วยทำให้เราขัดเกลากิเลสออกจากตัวเราได้มากขึ้นเลยอะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราฝึกได้มากเท่าไหร่ใครมาด่าเราแล้วเราไม่ตอบโต้เนี่ยเราก็จะรู้สึกอืม
มีความสบายใจ
ใจเราไม่ไปไปอยู่ที่เขาแล้วไม่
ใช่สบายใจ
ใจเราไม่ทุกข์ค่ะ
ทุกข์ไม่ทุกข์
มากเลย
ใจเราไม่ทุกข์ค่ะ
จริงไหมฝึกได้ก็ดี
ค่ะ
ฝึกการอด บางทีเราต้องเข้าใจว่าในชีวิตอะอาจจะต้องอด ที่จะไม่กินแต่เราให้ลูกเรากิน ให้สามีกินอย่างเงี้ย เหมือนกับเราซื้ออะไรมาเราซื้อมาเรามีเงินแค่เนี้ย เราต้องอดใจอะเรียกว่าอดใจอะ
อดใจใช่ความรักเขาไงความเมตตาความ
เออ
อดทนไม่ได้
สงสารเราก็ต้องให้เขากินเขากินแล้วเราก็มีความสุข
อดใจ ใช่ ใช่ค่ะถ้าเราถือศีลอยู่ อันนี้อาจารย์แม่ไม่ได้นี่นะถ้าเราแบบว่าเราถือศีลเราปฏิบัติ แล้วบางทีบางครั้งถ้าเราเป็นเป็นคนโสดอะ แล้วเราไปเจอคนยั่วยุผู้ชายหล่อเราต้องอดใจไหม
<laughs>
เหมือนผู้ชายก็เหมือนกันเจอผู้หญิงมายั่วยุต้องอดใจไหม
ค่ะ ต้องอด
ต้องฝึกไหม
ต้อง
อดทนไหม
ไม่งั้นแล้วกิเลสจะเกิด
เออ อดทนเพื่อไม่ให้กิเลสมันก่อไง
จ้ะ
มันหลายอย่างเลยนะขันติเนี่ยได้หลายอย่างเลยนะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ใช่ไหมลูก
จ้ะ
จริงไหม
จริงค่ะ
นี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกนะ แล้วก็มีอะไรเมตตาบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมีคือ
ให้แบบให้ทานอะไรพวกเนี้ยมีความแบบเมตตาสงสารช่วยเหลือผู้อื่น
ช่วยเหลือผู้อื่น ปรารถนาให้ผู้อื่น
มีความสุข
เออ
ใครเดือดร้อนมาก็ช่วยเหลือ
เมตตาเขา
เท่าที่ช่วย
ค่ะ
เพราะอ่ะในการที่เราเข้าถึงความเมตตาบารมีแล้วว่าจริงๆแล้วบารมีของพระแม่และทุกพระองค์ ทวยเทพเทวาเนี่ยนะท่านจะมีพรหมวิหารสี่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือมีเมตตา มีกรุณามุทิตาอุเบกขาที่เราต้องเพิ่มเติมเข้าไปนะ เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่น มีความสุข
มีความสุข
กรุณาปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตาคือ
ยินดี
ยินดีกับผู้ผู้อื่นที่เขาได้ดีไม่ซ้ำเติมหากเขา
ค่ะ
ล้ม
ใช่
ไม่ไปยะเรียกปล่อยวางแต่การการวางเฉยแหละ คือแบบว่าไม่ยินดียินร้ายเออมาเราต้องอยู่ตรงกลางไง ไม่ทุกข์แล้วก็ไม่
เฉย
ไม่สุขเกินไปไม่ทุกข์เกินไปไม่สุขเกินไปไงลูกอยู่ตรงกลางได้ไหม
ๆได้
ได้นะ
เนี่ยทุกวันนี้อยู่ตรงกลาง
เออคือเป็นข้อข้อที่เราต้องปฏิบัติสาธุ